สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ปารีจะพามาดู ช่วงล่างเก่านะ ปารีบอกว่าจะขายนะครับ ตัวนี้
เอาไว้เจทนาอย่างแจ้ง แล้วอย่างพ่อว่ามูติ้งมูมอยทำไม
ไปแล้ว ปารีบอกจะขายนะครับ เป็นชุด ไอ้10เนาะ
10เพลาใหญ่
10เพลาใหญ่โรลเลอร์ล่างเท่าไหร่10โลก
9 9
9เหรอ อันนี้ให้ไปเลยเนาะ
ให้ไปเลย
ก้อนสเตอร์ล่ะ
เตอร์ให้ไปหมดนู่นเลย
ให้ไปหมดเลย ขายทั้งชุดนี้เลย
ตามสภาพนี่แหละ
อันนี้ก็ใช้ได้อยู่เนาะไอ้ก้อนตัวเดินใช้ได้ครับ แต่ว่าปารีซื้อก้อนใหม่มานะครับอยากได้แรงกว่าเดิม ตัวนี้บอกว่ามันไม่ทันใจ ปารีก็เลยซื้อก้อน12มาแล้วก็ขึ้นช่วงล่างใหม่เลย แต่ว่าชุดนี้ก็ใช้งานปกติเนาะ
ปกติเลย
เนี่ยก่อนถอดก็ขับปกติครับสภาพปารีขายเท่าไหร่ครับ
รวมมันเจีย
แล้วแต่เลย ผมให้ปารีเปิดเลย อยากได้เท่าไหร่ เผื่อมีใครสนใจนะครับเอาไปทำพวกรถอัดฟางก็ได้นะ ก็สภาพตามนี้นะครับที่ให้ไปก็จะมีก้อนสเตอร์สองข้างล้อนำให้ไหม
เรานำเอาไปเลย
เอาไปเลย
แต่ใช้ได้อยู่
ต้องไปหาไอ้ตัวนี้ใส่เองเนาะ อันนี้ปารีเดี๋ยวขอดูนี่ก่อนเนี่ยปารีจะถอดเอาไอ้ตัวนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ให้ไปเลยเนาะสองข้าง
ให้ไปเลย
อันนี้ต้องไปหาใส่เอง
นั่นแหละ
เนี่ยไอ้ตัวเนี้ย
ตัวกระดอมันอ่ะ
ก็ตามสภาพนะครับก็จะมีแตกมีร้าวบ้างเนาะเนี่ยรอยแตกรอยร้าวครับต้องไปเชื่อมเก็บเอา นี่ครับ เนี่ยน่าจะเชื่อมได้อยู่เก็บได้อยู่ ก่อนก็10เพลาใหญ่สองข้างสเตอร์น่าจะ25หรือเปล่า
25
25ฟันนะครับ อ่ะปารีเปิดราคาเลยครับ
50เต้า
50 500,000เลยนะ
50,000
50,000 เอา50,000ครับ ไอ้โรลเลอร์ไม่มีให้เนาะข้างล่าง
ไม่มี
ถอดออกหมดแล้ว จะมีแค่ล้อนำกับก้อนสเตอร์ให้นะครับเนี่ยสภาพนี้เลย
แต่นี่มาแต่นี่เตะได้อยู่
อ๋อ ตัวนี้ไม่ให้เนาะตัวนี้จะเลาะเอาคืน ใช่ไหมตัวนี้จะเลาะเอาไปใส่ไอ้ช่วงล่างใหม่ทั้ง4ตัวเลยเนาะแล้วก็จะเหลือชุดนี้นะครับ 50,000 บาทนี่ครับใครสนใจก็มาดูนะ เป็นช่วงล่าง
ติดต่อหมูเห่าเครื่องบินเลย
ปารีบอกให้ติดต่อผมมาเลยนะครับ ใครสนใจ โทรมาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูนะ อันนี้ก็ถอดออกสดๆร้อนๆเลย มันมีตำหนิแตกร้าวนะครับ พวกนี้ก็ต้องไปเก็บเอา โอ้ได้ก้อนไป2ก้อนก็ คุ้มอยู่นะ10ของเกษตรนะครับช่วงล่างเกษตร โอเคปารีมีอะไรเพิ่มเติมไหม
ไม่มีหรอก
ไม่มีหรอก
<laughs>
ไม่ยกไปเลยเนาะ
อืม
โอเคคลิปนี้ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็ตัดออกแล้วเนาะไอ้แผ่น นี้
เอาใส่นั่นนะ
แผ่นยึดช่วงบนนะครับ ปารีจะตัดเอา4อันไปใช้คืนนะครับแต่ว่าอันนี้ไม่ได้เอานะ ไอ้เหล็กท่อนยาวๆนี่ครับก็ให้ไปทั้งอย่างนี้เลย ตัดได้เนียนนะนี่ครับ คอลูกหมูตัดเอาครับ
มันได้
เอาไปก็เกียร์แต่งก็เชื่อมได้เหมือนเดิมนะ เนียนๆเลย ใครสนใจครับเอาไปใช้งานต่อนะ ติดต่อมาเลยนะครับ